มีงานฉันจึงมา
เจอใครวะ
เสียเอดีนะ
ลองของ
เฮ้ยพี่บุ๊กลินวะอยู่กรุงเทพไม่ได้มาจากบุ๊กลิน
เอดีนะ เหรอ มันมันบูลลี่เราด้วยนะ
ใช่เหรอไอ้บุ๊กลินเนี่ยนะ
ไอหมอเนี่ยเออ
โอ้อันดับเก้าห้า
ตายเลย
ต้องเอาแล้วเพื่อนเลิฟเจโยเนี่ย
ชื่อเก่ากู
โอ้ยเฮียกระโดดมาใส่มิลเชค
ในเวลาแย่งชื่อคือแล้ว
บูมบูมเช็คเช็คแล้วกู
เอ้าเอ้า โอ้เหี้ยเน็ตกูแดงเฉย
อะดูอะดู
อะดูนะมันอะดูนะ
อะดูเคน เฮ้ยทำไมเน็ตแดง
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญ
เอ้ ย มันมีของแก้คานิการเดียน ไม่เป็นไรกูก็เล่นตัวอื่น เออถ้ามันเล่นกูก็เปลี่ยน
เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนผิดตัว
ก็แล้วแต่
โดนนะครับ Shinji จังหวะนี้ จีว่าไงเปลี่ยนเป็นมูลาด
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวอย่างนี้อีกละ
ยังไงครับมูลาดของ Shinji
เจอเอสป่ะครับเนี่ยบางทัน
บางทันบอยเหรอ
ใช่
Shinji ไม่อินมันเหรอ
เซตเดียวกันเลยอะ
เฮ้ยนี่มันตากล้องตัวตึงนี่หว่า <laughs> เมเปิลเจอตัวเจอตากล้องตัวตึงเหรอ ไอ้ที่นี่มันไม่ทำอะไรเลยนะทั้งเกมอะ
ถอดของอย่างเดียว
ถ่ายรูปอย่างเดียวเออ ตอนมันเล่นทีมอะต้องเห็นคือแบบแม่งยืนอยู่แต่ด้านหลังอะรอกล้องมา
เชี่ย เล่นยังไกลเลย
เฮ้ยสรุปพี่ยีทำตามเหรอเซตเนี่ย
แต่เขาไม่ใส่เบอร์เซอร์ไง
นี่หนึ่งหนึ่งใครเขาใช้ เอ็ด ดี Shaman กันครับ เอ็ด ดี Strider Patriot แรงสุด
อืม ลอยต่ำเกิน เอ้ย
โอ้ยพออีกแล้วเหรอพี่
โอ้โห
มาดิ
ตบเกมในตำนานเลยตอนนี้
ผมเป็นโรบินอยู่ นะ
โอ้โอ้โอ้ เชี่ยข้างนอกเขากำลังเซิ้งบุญบั้งไฟกันเลยอะ
เยสเค
อ้า
เอาจัดครับ
ดึงดึงนิดนึงดึงนิดนึงสวยไม่ไหว
<laughs>
อ่าไม่เป็นไปแล้วมาละ โอ้ยหัวไปแล้ว
นี่ไงมีหลัง
เฮ้ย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 ระวังนะ เฮ้ย
นี่ไงเจอของจริง
จะกินเหรอจะกินเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยเฮียวางป้อม
เอ้ย
นี่ไง
ตึงจัด
เชี่ย เอ้ยสวย Shinji ทำได้ Shinji เอ้ยเกินจะหล่อเท่เกินไปแล้วเออ
นี่ไง นึกว่าโทรู้
จะไม่
ใช้เบอร์เซอร์เกอร์สับนึกว่าโทรู้เลยโอเค
จะหล่อเท่เกินไปแล้ว เออ งงดีเบอร์เซิร์กอัดหน้า ดึงหน้านิดนึงนะ Shinji ดึงหน้านิดนึง
<laughs> ดึงดึงก่อนดึงก่อน
เดี๋ยวมันเอาไอเจโยมาตบนะเว้ยเอามาดักนะเว้ย Shinji ไม่ดึง
โอ้ยไอตัวนั้นมันเอาไอ้นั่นหนีอะดิ
เดี๋ยวเจอพี่โจผมเดี๋ยวเจอ
พี่โจก็ออกเหมือนกันอะ
เออพี่โจยังไม่เล่นด้วยเกม
แต่ดาไม่ออกนะ
อันดับกูออกเอง
กูออกเองก็ได้
<laughs> กูออกเองก็ได้
เมเปิลจบยังอ่ะเกมนั้นอ่ะ
จบแล้ว
โอเครู้เรื่อง
เจอ
แพ้ใช่ไหม
เจอ บุกลิน
ชนะ
อืม
<laughs> ที่ ที่เซนเขาไปใช้คำหยาบใส่ ไอ้นั่นเหรอ
มาวอด้วยกันไหม
มาดิ
นี่ รอห้องนี้จบ
เปลี่ยนเหรียญก่อน ไปใส่ เหรียญอให้หมา
วอกิวหาเอ็มไปอัพหัวเดมอน
หาเอ็มมาให้น้องชาย
เออหาเอ็มไปให้เฮียออมด้วย เผื่อชีวิตมันจะดูมีอะไรขึ้น น้องรักของพี่
ขอบคุณนะเว้ยพี่ชายผม
น้องรักของพี่
ยังมีใช้สรรพนามคำว่าพี่อีกเหรอ
พี่ทำได้ทุกอย่างแล้วน้อง
ทำไมเราต้องหันไปตีด้านหลังอ่ะ Shinji
ฮะ
เป็นทริคไงมันจะกลัวเรา
หลอกอ่ะ
ใช่มันเป็นการหลอก
แผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบไง
อะไร
<laughs> เมเปิลจะพูดให้เมเปิลพูดหน่อย
ไม่พูดแล้ว
เดี๋ยวมากูปิดไมค์ละ คือ
อาติ แต่ไม่ใช่สแลชเร็ว <laughs> แต่มันคล้ายอยู่นะ Shinji จริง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  ไม่ไม่ได้ตึงเลยอะ
ไม่คิดจะเล่นอื่นนอกจากกิน
ผมแม่งกดมังกรกี่ทีวะ
เหนื่อยแล้วมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบูลลี่กันดิอย่าบูลลี่กันดิ
เหนื่อยแล้วเรียบร้อยโดนโดนพี่กู
เหนื่อยว่ะ
ไงวะ
สัพเพ
เหนื่อยว่ะ
ทำไงวะ
สีสกัดปักเกลปลาดาสัพ
ไงวะ
เหนื่อยว่ะ
เสกกบสุกกบลุกาลาโอซาโอลา
เมเปิลก็เอาเขาด้วยเหรอ
ปิโปสีตาโกลาสักกบสีสัพสักกบลาดา
เฮ้ย
เฮ้ยมันติดลิขสิทธิ์พี่
เมื่อกี้สวดมนต์ปะ สวดมนต์ปะแก
ชินจิลงคลิปไม่ได้
อะไรอ่ะบอลโลก
เฮ้ยเฮ้ย
น่ะ
น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
จิลงคลิปไม่ได้แล้วติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
เอ้ย
เจ็ดเค
เอ้
เจ็ดเค
เอ้ย
ย
เจ็ดเคเจ็ดเค
เอ้ย เอ้ย
เจ็ดเค
ตึงหน้านิดนึงครับตึงหน้านิดนึง
อืมมึงรู้จัก Shinji อีวาโซนหนึ่งปะ
ไม่ได้ตึงครับมาดึงเองครับ
ไม่ตึงมันดึงเองเหรอ่ะ
โหดจริงครับพี่บุ๊กลิน
เด็กเกาะเด็กเกาะบ่อมันเยอะจังเลยช่วงนี้
<laughs>
โหดจริงนะพี่พี่ว่าป่ะพี่ภูมิพี่บุ๊กลินอะโหดจริง
พี่ พี่เล่นงี้ดิพี่เออ อะไรนะ
โหดจริงนะพี่บุ๊กลินอะ
อ๋อ ShinjiYT กำหมัดแล้ว
กูมาจากกรุงเทพอะดิไม่ได้มาจากบุกลินไอ้เหี้ย
ShinjiYT โดนแน่
ใครบอกกูนักเลงกูทำจริงพูด
เออกูทำจริงพูดจริงได้ยินที่ใครเขาพูดกันแต่แม่งก็ไม่ได้รู้จริงเลยไอ้สัตว์
โอ้โหมาเป็นกลอน
เพลงใครเนี่ย
แบบกูอยู่บนทางที่สูงชันอะบางทีมรสุมยิงอะกูยังคงสะบัดด้วยผู้กันพยายามจะพาทั้งฝูงบินอะน้อง
ไม่เคยฟัง
พี่ฟังแต่ฮันทาโร่ดิออก
เดม แอนทาโร่ไดมอนด์ไงไดมอนด์
กูเป็นเด็กอันเดอร์กราวด์อะแต่ในตัวยังคุกดิน
พี่ผมทำไมไม่เรียนอาสัม
หึ
ทำไมไม่เรียนอาสัม
ฮะ
เท่นะเว้ย
อุ้ยสโนว์ลิปบินอยู่บนหัวสุดเลยว่ะว่าไงวะอะตุงตาตุงอะตุงตาตุงเลยอะ
อุ้ย
เอ้ยคำบัวเขาอย่างเท่ว่ะ
คือถ้ามันไม่พีทเซิร์ฟไม่พีทมันจะใช้ตัวนี้เหรอวะ
เออว่ะใช้ไอเมจชาร์จน่าจะดีกว่าเนาะมันกวนตีนได้ด้วยอะ
เยชีรู้มือวะ
เอ้ยเรียบร้อยมึง
ไอเมดมันชาร์จออสกิล
จริงเขารู้กันใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดเอาเอสดีต้องชาร์จเป็นตัวอื่น
หรอ
คือถ้าถ้าใช้ไอ้ตัว
อ๋อถ้าเอดีของเบงชาร์จจะไวกว่าเหรอ
เนี่ย มันชื่ออะไรนะพี่ภูมิตัวที่ชิน
คือจะได้ได้เอสดีไวสุดแต่อย่าง
เล่นอะ
เฮ้ยเมกาไปแล้วมึงจบแล้วสองสกิลแล้ว ShinjiYT
อื่นก็ เฉยๆแต่ถ้าไอเมดอะได้หมด
โอเค
เหลือหัวกันหลัง
แต่จะช้านิดนึง
แม่งเอ้ยกูเพิ่งเปิดยานยานกูแตก
Shadow Paladin
เฮ้ยเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยอะไรอ่ะ
กดไม่ติดนะครับ
เอาเร็วเดี๋ยวไม่ใช่สแลช
เขามีนั่นอยู่
มีหลังเหรอ
ใช่เขามีเกตอาคาด้วย
แล้วไปเก็บไว้ใช้สกิลรอบหน้าป่าวะ
มันอินได้ปะถ้าอย่างเงี้ยคือมันอินได้ปะถ้าทำแบบนี้เลย
เรื่อยๆเลย
ต้องแมนใช่ปะ
เอ้ย
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
มันมีหลังป่าวะ
มีมีมี
โอ้โหนี่ไงได้เวลาใช้
หมดแล้ว
Dimension Slash
อ้าว
ไอ้เหี้ยมุมนี้อีกแล้วเหรอ
โดนดึงสกิลอีกแล้วหัวหายวะ
ก็เขาใช้หัวไปแล้วไง
ใช้
อ่ามัน
เขาลบไป
ไปแล้ว
หายรอบไงเมื่อกี้เมื่อกี้หายอีกรอบ
ทำไมวะ เขาทำไปเพื่อ
มันลดไปแค่หัวเหรอวะพี่สกิล
ไม่ไม่เลือกได้
เราเลือกได้เองเหรอ
ใช่มันเลือกได้
เลือกไงวะ
เออ
เก
เจ้าของเลือกิได้เหรอมันไม่ใช่สุ่มเหรอ
น
ShinjiYT
ไม่ไม่ไม่กด A S D เลือกเลือก skill
โอ้ยกเว้น เอส ดี เหรอ
อืมสัตว์
ไม่โดนทุกรอบเลยวะเฮีย
ตึงไม่ไหวตึงไม่ไหว
เอ้ย ShinjiYT กูแตกวะเนี่ยเดี๋ยวถาม
จิ เฮดเฮดไทม์
เอ็ดดี้เอ็ดดี้สุดตึง
ไม่ต้องใช้ครับ
โอ้ย
เอ้า
อ้าเดี๋ยวถามโดน
เอ้ย
เอ้ยเอาว่าไอ้บอดี้
เฮีย
<laughs> อีอีเชี่ยอีอีโอ
โดนกูไปดิสามศูนย์ไอ้เหี้ย
้
<laughs>